สดชื่นไหมถามใจตัวเองดูแล้วกันนะครับแนวทางเมื่อวานที่วางไว้ให้ในครอบครัวครับเป็นไงกันบ้างครับไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตูวีที่วางไว้2คู่นะครับก็มาเต็มมาครบนะครับและโครงการ3ที่วางไว้ให้ครับก็กินกันไปเต็มๆอีกแล้วนะครับยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มาวางแนวทางไว้ให้หน้าช่องนะครับต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับพอดีเมื่อวานเนี่ยติดธุระนิดนึงนะครับเลยไม่ได้วางแนวทางไว้ให้หน้าช่องเลยในครอบครัวผมเนี่ยวางไว้ให้แทบทุกวันอยู่แล้วนะครับน่าก็สดชื่นกันอีกแล้วนะครับโอ้โห มาเต็มมาครบนะครับต้องบอกว่าโครงการเราเนี่ยมีสดชื่นกันทุกวันอยู่แล้วนะครับและตัวเน้นตัววีผมเนี่ยเข้าแทบทุกวันนะครับนะส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ผมคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีโครงการ3โครงการ4ครับและโค้ดวีครับที่การันตีเรื่องความสดชื่นนะครับปัดขวาไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่นะครับเมื่อคืนนะครับพี่ๆในครอบครัวสดชื่นแค่ไหนครับอิ่มจุกๆไหมครับคอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับ3คู่3ลีกน่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกดหัวใจคอมเมนต์นะครับบันทึกคลิปเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ที่กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้เราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับลาลิก้านะครับสเปนลีก2ได้เลยครับหรือว่าดิวิชั่น2ของเรานะครับก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับอย่างนั้นเอสปันยอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมีด้านนะครับเอลเช่นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเรทในการเปิดมาวันนี้เอสปันยอนนะครับโอ้โหเปิดมาวันนี้กล้ากลัวๆเหลือเกินนะครับเอสปันยอนช่วงหลังเองเนี่ยฟอร์มก็ไม่ดีด้วยครับส่วนเสมอและแพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะนะครับเกมในบ้านของพวกเขาเองนะครับคาดหวังได้ยากเหลือเกินแล้ววันนี้นะครับมาเจออย่างเอลเช่นะครับผู้ที่รับบทเป็นเกมเยือนนะครับโอ้โหเอลเช่ช่วงนี้นะครับฟอร์มพวกเขาเองเนี่ยกระเตื้องนะครับขึ้นมาสูงมากๆเลยครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านนะครับเอลเช่เนี่ยจะไม่แพ้ใครเลยครับในช่วงหลังที่ผ่านมาแล้วคู่นี้ต้องบอกว่าในการเจอมาเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะเหลือเกินและเรทวันนี้ในการเปิดมาเองนะครับ ไม่ได้ให้เจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนด้วยครับกระแสไหลเอลเช่หน้าเดียวเต็มๆเลยครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ด้านเอลเช่ได้เลยครับบุกมาวันนี้การันตีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่2ในวันนี้เราไปดูที่ศึกฟุตบอลนะครับนะบราซิลนะครับซีรีเอได้เลยเป็นเจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านครูไซโร่นะครับคู่นี้ถ้ามองจากเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ยในช่วงนี้นะครับไม่มีใครดีกว่าใครเลยย่ำแย่ทั้งคู่นะครับแต่ว่าทั้งคู่ในการเจอกันมาเองเนี่ยฟอร์ตาเลซ่าครับทำได้ดีกว่ามาตลอดเลยแล้วเรทวันนี้ในการเปิดมาเองเนี่ยของฟอร์ตาเลซ่าเองนะครับก็น่าสนใจเหลือเกินครับเรทพวกเขาในการเปิดมาวันนี้ครึ่งช่วงตัวเองนะครับไม่แรงมากๆนะครับเพราะฟอร์ตาเลซ่าเองเนี่ยช่วงหลังเสมอและแพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยแต่ว่าเกมในบ้านเองเนี่ยผมมองว่าฟอร์ตาเลซ่าเองเนี่ยคาดหวังได้นะครับส่วนครูไซโร่เองเนี่ยช่วงหลังนะครับก็แพ้มารัวๆเลยครับคู่นี้ต้องบอกว่าไม่มีใครเดียวใครแต่ว่าเรทในการเปิดมาวันนี้เองครับก็ให้เจ้าบ้านอย่างฟอร์ตาเลซ่าครับคู่นี้ให้วัดใจนะครับเชียร์ที่ฟอร์ตาเลซ่าได้เลยผมมองว่าฟอร์ตาเลซ่าวันนี้เฉือนได้แน่นอนครับให้มองฟอร์ตาเลซ่าได้เลยครับ คู่ที่ 3 ในวันนี้เราไปที่ด้านบอลเช้าได้เลยครับ เป็นบอลถ้วยโคลอมเบียนะครับอากิลาสนะครับเปิดบ้านต้อนรับกำยากุด้านนะครับเดปอร์เทสนะครับโตลิมานะครับคู่นี้ถ้ามองจากเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ยโอ้โหทั้งคู่เองครับในช่วงนี้มีฟอร์มที่ดีเหลือเกินครับอากิลาสเองเนี่ยแทบจะไม่แพ้ใครเลยครับส่วนด้านโตริมาเองเนี่ยนะครับในช่วงหลังชนะมารัวๆเลย แต่ว่าคู่นี้ในการเจอกันมาเองเนี่ยจะสูสีกันมากๆครับแต่เวลาอากิระเล่นในบ้านในช่วงหลังเองเนี่ยมักจะทำได้ดีกว่านะครับแล้วอากิระปีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับมันมาผิดหูผิดตาเกมแรกเสมอมาแล้วครับเกมวันนี้ต้องมี 3 แต้มครับวันนี้เรทในการเปิดมาเนี่ยให้อากิระเหลือเกินนะครับและมีการปรับเรทขึ้นเล็กน้อยแบบเนี้ยค่อนข้างน่าไปเหลือเกินสำหรับอากิระวันนี้ครับนะคู่นี้ผมบอกได้เลยว่าอากิระเองเนี่ยเสมอชนะบ้างเสมอบ้างชนะบ้างแต่ว่าไม่แพ้ใครเลย ส่วนด้านนะครับเดปอร์เทสเองเนี่ยโตลิมามันชนะมารัวๆเลยถึง 4 เกม 5 เกมรวดนะครับแต่ว่าเรทวันนี้ในการเปิดมาอากิรัสมันต้องการแต้มนะครับเลยเรทวันนี้ในการเปิดมามีการปรับเรทขึ้นและแฮนดิแคปเองเนี่ยเอียงอากิรัสค่อนข้างที่เยอะเหลือเกินครับคู่นี้วัดใจได้เลยครับว่าอากิรัสวันนี้ในบ้านต้อง 3 แต้มเท่านั้นครับมองอากิรัสได้เลยครับ และนี่นะครับก็คือ 3 คู่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับชอบจัดขัดสวนไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับส่วนพี่ๆในครอบครัวเราเมื่อวานนะครับสดชื่นกันไหมอิ่มจุกๆไหมครับโอ้โหที่หวังไว้ให้นะครับแม่งมาเต็มมาครบนะครับโอ้โหแบบว่าบึมบัมซัมเบ้กันไปอีกแล้วนะครับต้องยินดีด้วยละกันนะครับสดชื่นไม่เกรงใจใครจริงๆครับเมื่อวานนี้นะครับโอ้โห ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ร่วมครอบครัวผมนะครับและไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว V โครงการ 3 โครงการ 4 ครับสายสูง 45 นาทีแรกเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับปัดขวาไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่ลองเปิดใจมาดูแล้วกันนะครับลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับว่ามันสดชื่นจริงไหม